ครับก็ข้อสรุปก็มาอยู่ตรงที่ว่าการกระตุ้นรักษาด้วย TMS นั้นช่วยเร่งรัดพัฒนาการได้ และการเร่งรัดพัฒนาการนั้นเนี่ยทำให้การฝึกทำกิจกรรมบำบัดเนี่ยยิ่งได้ผลชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเลย นี่คือผลพวงของการรักษาที่เราไปกระตุ้นส่วนที่เรียกว่า EF ครับ Executive Function ก็คือสติปัญญาชั้นสูงของสมองนะครับสติปัญญาชั้นสูงของสมองนี่คือ ส่วนของสมองที่ไปรับรู้เรื่องราวหนึ่งนะครับแล้วสามารถที่จะไปวางแผนไปกำกับไปดูแล ไปทำไปประเมิน แล้วก็ไปมีอารมณ์ร่วมในสิ่งนั้น
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของการที่มีความรู้สึกที่สามารถรอคอยได้
ใช่ค่ะ
รับกับการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมในเรื่องราวนั้นๆได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของ EF Executive Function ที่น้องๆพอได้พัฒนาตรงนี้มากขึ้นตามที่เราได้กระตุ้นรักษาไปนั้นเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยมีความเข้าใจนะที่พ่อแม่มักจะบอกว่า ช่วงนี้รู้เรื่องมากขึ้น เนาะ
อืม
นะบางคนก็จะบอกว่างี่เง่าน้อยลงนะแต่ก่อนก็คือว่าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่ยอมทำตามนะครับนะ
ค่ะ
พอพูดไปแล้วเหมือนรู้เรื่องมากขึ้นนะคือจริงแล้วคือ EF เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเราพูดเป็นคำรวมๆไปได้เลยนะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับน้องแพรสรุปนิดนึงว่าเป็นยังไง
<laughs> ค่ะก็คือโดยรวมของการรักษาค่ะเห็นด้วยกับที่คุณหมอพูดในเรื่องของ EF อะค่ะ Executive Function ตรงส่วนนั้นคือของตี๋น้อยอาจจะเห็นได้ชัดเลยว่าด้านเนี้ยเด่นมากๆในเรื่องของการควบคุมตนเองแล้วก็การควบคุมอารมณ์ การยับยั้งชั่งใจอย่างเงี้ยค่ะ พอ ด้านนี้ดีขึ้นนะคะพัฒนาการด้านอื่นๆก็คือ ตามมาทั้งหมดเลยมันพัฒนาขึ้นต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาการของตี๋น้อยค่ะพอดีขึ้นมากๆค่ะ เวลาที่ผ่านการรักษาไปมันทำให้ง่ายต่อผู้ปกครองด้วยค่ะที่คุณแม่พาไปฝึกต่อที่บ้านเองอย่างเงี้ยค่ะพอพัฒนาการดีขึ้นนะคะ จะเห็นว่าผลการรักษาจะเห็นได้ชัดจากการสังเกตของผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นการปรับตัวหลายๆอย่างต่อสิ่งใหม่ๆเงี้ยค่ะของตี๋น้อยได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งเลยที่อยากจะเอ่ยในที่นี้นะครับก็คือเรื่องของการทำ TMS แล้วควบคู่กันกับการทำการ บำบัดทางกิจกรรมบำบัด
อืม
นะครับนะก็คือว่าถ้าหากว่าการทำ TMS นั้นเนี่ยพอทำแล้วแล้วก็ต่อเนื่องกับการฝึกทางด้านกิจกรรมบำบัดเนี่ย เลยเนี่ยคู่กันเลยเนี่ยผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยก็จะเด่นมากขึ้น
อืม
นะครับน้องแพรเองมีประสบการณ์ตรงนี้ชัดเจนใช่ไหมครับว่าพอทำ TMS แล้วแล้วก็มาทำการรักษาทางด้านกิจกรรมบำบัดเนี่ยในประเด็นต่างๆที่ค่อยๆค่อยๆปลด ใช่ไหมครับทีละประเด็นทีละประเด็นของน้องว่าน้องมีปัญหาเรื่องของตอบสนองเรื่อง sensory processing นะครับต้องทำเป็น SI ใช่ไหมครับแล้ว sensory integration ในการ training ในการฝึกนะครับก็สามารถที่จะมีกระบวนการมีวิธีการในการที่จะมาควบคู่ในการกระตุ้นเป็นเรื่องๆไป ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของทางฝ่ายกิจกรรมบำบัดที่จะมา ผนวกมาบวกเข้ากับการรักษาแบบ TMS และทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม ถูกต้องไหมครับน้องแพรขยายความนิดหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ประสบการณ์การฝึกเด็กที่ทำ TMS ร่วมด้วยกับเด็กที่ทำOT อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นชัดเจนว่าพัฒนาการดีขึ้นมากๆในเด็กที่เริ่มแรกเลยที่มีความรุนแรงของตัวโรคค่อนข้างสูง อย่างเช่นว่าไม่มองหน้าสบตาเลยเรียกชื่อไม่หัน ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างตรงในเด็กกลุ่มนี้ค่ะ เวลาเราฝึกกระตุ้นพัฒนาการ ถ้าฝึก OT อย่างเดียวเมื่อก่อนนะคะ จะใช้เวลาค่อนข้างนานมาก อาจจะเป็นหลักปี1ปี2ปีกว่าเด็กจะเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอทำ TMS คู่กับตัว OT อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าสามารถล่นระยะเวลาในการฝึก ได้เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ กลับมาเหลือเป็นแบบหลักเดือนประมาณสัก3-4เดือน ทีนี้พอพาไปฝึกกระตุ้นพัฒนาการต่อค่ะ เราจะเห็น ความก้าวหน้าของการรักษาได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตัวเด็กอะค่ะ เขาเริ่มพร้อมต่อการเรียนรู้มากขึ้น อะไรต่างๆที่ความสามารถน้อยกว่าอายุอะค่ะ ก็จะเริ่มก้าวหน้าขึ้น หรือเทียบเท่า ความสามารถตามช่วงอายุเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะทำให้เวลาเราฝึกอะค่ะ มีความง่ายมากขึ้น เนื่องจากเด็กมีความเข้าใจภาษามากขึ้น พอเข้าใจมากขึ้นก็จะสามารถทำตามคำสั่ง ในการทำกิจกรรมต่างๆได้ ในการเรียนรู้อย่างอื่นเงี้ยค่ะ ได้ร่วมด้วย แล้วก็เรื่องของการพูดอะค่ะ ในเด็กเริ่มต้นที่ ยังพูดไม่ได้ ส่งเสียงไม่ได้ ปั้นคำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาทำ TMS ไปอะค่ะ เด็กจะเริ่มออกเสียงมากขึ้น ทำรูปปาก ท่าทางอื่นๆได้มากขึ้น ทีเนี้ยพอเด็กเริ่มเปล่งเสียงอะค่ะ จะสังเกตว่ามันจะง่ายต่อคนทำการรักษามากๆเลยค่ะ หรือกับผู้ปกครองที่เราให้โปรแกรมการรักษาให้ไปฝึกที่บ้านเนี้ยค่ะ ให้เขาร่วมด้วย ก็คือน้องอะค่ะจะสามารถทำตาม วิธีการนวดปากทำรูปเสียงตามอย่างเงี้ยค่ะได้ไวขึ้นเนื่องจากว่าอ่ะมองหน้าสบตามาแล้วแล้วก็เรียนรู้ได้ดีขึ้นทำให้เด็กเริ่มเข้าใจว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรเราสอนอะไรทีนี้การเรียนซ้ำๆอะค่ะปกติเวลาฝึกกิจกรรมบำบัดมันจะเป็นการฝึกซ้ำๆให้เด็กเกิดความเข้าใจพวกเนี้ยค่ะเราไม่รู้เลยว่าซ้ำๆเนี่ยกี่ครั้งในเด็กแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันการเรียนรู้เขาอาจจะเด็กคนนี้สอน สัปดาห์หนึ่งเรียนรู้ได้แล้วเด็กคนนี้สอนแบบ2 เดือนก็ยังไม่เข้าใจขั้นตอนง่ายๆหนึ่งขั้นตอนอย่างเงี้ยค่ะอ่ะพอหลังจากทำไปอะค่ะเด็กจะมีความเข้าใจได้เร็วขึ้นทำให้เราอะสอน ได้ในระดับที่เด็กคนนั้นต้องทำได้แล้วก็สามารถท้าทายความสามารถเขาไปเรื่อยๆเพื่อให้จุดเป้าหมายเราคือให้ความสามารถเทียบเท่าอายุเขาอย่างเงี้ยค่ะได้ไวขึ้นด้วยค่ะใช่ค่ะ
ครับก็ข้อสรุปก็มาอยู่ตรงที่ว่าการกระตุ้นรักษาด้วย TMS นั้นช่วยเร่งรัดพัฒนาการได้
อืม
และการเร่งรัดพัฒนาการนั้นเนี่ยทำให้การฝึกทำกิจกรรมบำบัดเนี่ยยิ่งได้ผลชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเลย
ค่ะ
ถ้าเป็น Speech Therapist Speech Therapist ก็จะมาบอกเลยว่าไปทำอะไรมา
อืม
ทำไมสอนกันง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่
นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เรื่องราวดีๆนะครับนะ
เอาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
ตี๋น้อยสามารถบวกเลขได้แล้ว
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการคำนวณที่คิดว่าไม่คิดว่าจะ
ทำได้
ทำได้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ บวกเลขได้แล้วค่ะ
ครับ ก็เป็น เรื่องราวของ ถ้าเราพูดกันในเชิงของทางการแพทย์ก็คือเรื่องของสติปัญญานะครับ intelligence นะครับซึ่งตัว
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
TMS เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าในงานวิจัยวิจัยหนึ่งเนี่ยเขาทำวิจัยกันกับ คนปกติเลยผู้ใหญ่ปกตินะครับนะแล้วก็ทำการกระตุ้นจุดที่เรากระตุ้นเด็กๆนี่แหละครับ
อืม
แล้ววัดผลด้วยการทำบททดสอบเรื่องของความจำครับว่าจะสามารถจำอะไรต่างๆได้คะแนนเท่าไหร่วัดเป็นคะแนนออกมานะครับก่อนทำแล้วก็หลังทำนะซึ่งออกมาชัดเจนมากเลยครับว่าหลังทำแล้วเนี่ยการวัดผลในเรื่องของความจำนั้นโดยที่เป็นแบบทดสอบ รูปแบบเดียวกันแต่ว่าคนละหัวข้อกันนะครับนะก็คือว่าสามารถที่จะบอกผลการรักษาที่ชัดเจนได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสติปัญญา ได้นะมีส่วนช่วยอยู่แล้วครับนะของน้องเองไม่ใช่แค่เรื่องสติปัญญาหรอกครับเป็นเรื่องราวรวมทั้งหมดเลยและตัวสติปัญญาก็หนุนเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับทำให้น้องมีพัฒนาการพวกนี้ดีขึ้นได้ในองค์รวมทั้งหมดนะครับนะเราก็หวังอย่างยิ่งว่านี่คือทางออกของการรักษาทางหนึ่งนะของการ ทำการรักษาเลยที่หลายคนมากเลยกลัว กลัวว่าทำ TMS เราจะเกิดปัญหาอะไรไหมกับน้องนะครับผลเสียในเชิงที่ว่าน้องเนี่ย วิ่งวุ่นหรือว่าวาวุ่นมากกว่าเดิมมีไหมครับในช่วงแรกๆที่ทำไป
ในช่วงแรกๆที่ทำมีค่ะแต่พอทำไปสักพักหนึ่งก็นิ่งลงพอพัฒนาการเขานิ่งลงการเรียนรู้การอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาค่ะทำให้เขาทำความเข้าใจในคำพูดของเรามากขึ้นค่ะ แล้ว
ครับก็คือเอากันง่ายๆว่าการทำ TMS นั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการทำเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆปัจจัยในการใช้ TMS นะครับถ้าเราไปดูในองค์รวมทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
TMS ที่ทำกันแล้วก็ใช้กันในผู้ใหญ่เนี่ยจะมีอัตราที่อาจจะเกิดมีเรื่องของความรุนแรงของผลแทรกซ้อนที่เรียกว่าเกิดอาการชักเนี่ยประมาณ 0.02% นะครับนะก็คือเป็นหลักหมื่นคนเจอคน2คนประมาณนั้นนะครับนะซึ่งนั่นคือสิ่งที่รายงานองค์รวมทั้งหมดของทั้งโลกนะครับนะแต่นั่น มาจากโปรโตคอลการรักษาที่มีความแรงค่อนข้างมากครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างมากก็คือว่าเขาวัดว่า ปริมาณที่เหมาะสมมีวิธีวัดว่าปริมาณที่เหมาะสมคือความแรงที่เหมาะสมเท่าไหร่แล้วก็ใช้การกระตุ้นที่ 80-120% ของปริมาณที่เหมาะสมนั้น แต่ในเด็กไม่เลยครับในเด็กเนี่ยวิธีที่ผมทำนั้นเนี่ยคือใช้สิ่งที่เรียกว่าการกระตุ้นด้วยความแรงต่ำมากๆนะเป็นภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น ultra low intensity นะครับก็คือว่าเป็น ความแรงที่ถ้าเทียบกันกับความแรงที่เป็นปกติในผู้ใหญ่เนี่ย ที่เป็นจุดตั้งต้น 100% เนี่ยต้องถือว่าอาจจะอยู่แค่ 20-25% เท่านั้น นะครับ 20-25 ไม่เคยเกิน 50% ของความแรงที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ความแรงแค่นี้ ผมเองพิสูจน์มาโดยตลอดกับน้องๆที่รักษากันมา 800-900 คนเนี่ยนะครับว่า ได้ผลในการรักษาเนี่ยอย่างดียิ่งแล้วก็เมื่อเราไปเปรียบเทียบวิธีการรักษาแบบที่เราใช้ความแรงน้อยๆแบบนี้เนี่ยกับการรักษาในงานวิจัยต่างๆทั่วโลกรวมทั้งที่ผมไปดูงานที่จีนด้วยเนี่ยเห็นชัดเลยครับว่า ต่างกันเยอะมากนะครับทางนู้นเนี่ยยังใช้ความแรงแบบตามทฤษฎีเป๊ะเหมือนกับของผู้ใหญ่เป๊ะนะครับอันตรายหรือว่า ข้อแทรกซ้อนที่เราคาดว่าจะมีหรือเปล่ามันก็เลยมีขึ้นมานะครับนะ ในงานวิจัยที่มีการสรุปกันในเรื่องของ การดูความปลอดภัยเนี่ยนะครับนะก็จะมีผลสรุปงานวิจัยอยู่2ฉบับฉบับหนึ่งเนี่ย ศึกษาในเด็ก300กว่าคน ไม่เจออาการชักเลยนะครับอีกฉบับหนึ่งเนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่แรกๆเลยครับ หลายปีนะหลายฉบับเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเด็กกันหลายร้อยคนมีบ้างที่เขารายงานว่ามีอาการชักประมาณ3คนนะครับนะนั่นคือจากเด็กเป็นพันๆคนนะแต่ว่านั่นแหละครับขึ้นอยู่กับความแรงที่ใช้ในการกระตุ้นซึ่งในงานวิจัยบอกเลยว่าความแรง การกระตุ้นที่อยู่ในงานวิจัยนั้นกับที่ผมใช้เนี่ยไม่เหมือนกันเลย บอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็ทั้งความแรงและทั้งโปรโตคอลการรักษานะที่ผมหยิบยกขึ้นมาในการ รักษานั้นเนี่ยงานวิจัยต่างๆที่ผมไปศึกษามานั้นและนำมาใช้เนี่ยคือนำไปใช้ในหลักเกณฑ์ของเขาเช่นบอกว่าตำแหน่งไหนบ้างที่ใช้ในการรักษา ตำแหน่งไหนบ้าง กระตุ้นให้ทำงานเพิ่มขึ้นดีตำแหน่งไหนบ้าง กระตุ้นให้ทำงานลดลงดีนะครับเอาหลักเกณฑ์นั้นมาส่วนโปรโตคอลวิธีการความแรง ผมเองยึดถือเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเพราะฉะนั้นแทบจะไม่เจอเลยนะครับว่าเรายังไม่ พบเห็นความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการที่ บ่งบอกถึงความไม่ปลอดภัยนะที่เกิดขึ้นกับเด็กๆเลยนะครับอันนี้ก็คุณแม่ก็ช่วยยืนยันอีกแรงหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะได้เวลานะครับนะในการที่จะทำการเรียกว่ามีการ ทบทวนประวัติการรักษาของน้องตี๋น้อยนะครับนะก็ ซึ่งเราเห็นผลลัพธ์ของการรักษามีประเด็นการพูดคุยต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับนะที่จะทำให้เข้าใจเรื่องของการรักษาด้วย TMS รวมทั้งเรื่องของการรักษาเพิ่มเติมด้วยกิจกรรมบำบัดด้วยนะครับที่ทำให้น้องๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้รวมทั้งเราเองก็ยังได้ความมั่นใจด้วยว่า โตเท่าไหร่ อาการมากเท่าไหร่ ก็ยังมีหนทางมีทิศทางที่จะไปต่อได้ที่จะพัฒนาดีขึ้นได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะคุณแม่แล้วก็น้องแพรด้วยที่มาให้ความรู้ร่วมกันในวันนี้ครับ